สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Opportunity Day ประจำไตรมาสที่ 2 ปี 2568 ของกองทรัสต์ B-WORK ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันฐาภาวิไลศิริรัตนุกูลและคุณวสุนันทอานันท์ ผู้จัดการกองทรัสต์จะมาทำหน้าที่ในการ บรรยายผลการดำเนินงานและก็ตอบข้อซักถามให้กับนักลงทุนทุกท่านค่ะ มาเริ่มกันที่นะคะไฮไลท์หลักของไตรมาสที่ 2 ปี 2568 ของกองทรัสต์ B-WORK นะคะในแง่ของรายได้เนี่ยมีการปรับตัวลดลงเล็กน้อย year on year นะคะแต่ว่าก็ยังคงเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมานะคะเนื่องมาจากการปรับตัวของอัตราการเช่าและอัตราค่าเช่าของอาคาร True Tower 2 นะคะในด้านของค่าใช้จ่ายก็ยังอยู่ในการควบคุมแล้วก็ in line อยู่ใน budget นะคะแล้วก็สอดคล้องไปกับตัวรายได้ค่ะ สำหรับอาคาร True Tower 1 นะคะเรายังคงรักษาอัตราการเช่าอยู่ในระดับที่สูงที่ 99% นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะปรับเพิ่มค่าเช่าในอัตรา 3.2% year on year ได้นะคะแล้วก็ในไตรมาสนี้อาจจะมีตัวค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการ ซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารเนี่ยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากไตรมาสที่ผ่านมาค่ะส่วนสำหรับ True Tower 2 นะคะโปรเจกต์ในการ renovate ของบริเวณพื้นที่ retail ชั้น 1 ของอาคาร 1 ตึก 2 เนี่ยก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ complete ในช่วงต้นไตรมาส 2 นะคะโดยไตรมาสนี้ก็อาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าซ่อมแซมและปรับปรุงอาคารเนี่ยเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าค่ะ ถัดไปนะคะในแง่ของตัวอัตราการเช่าโดยเฉลี่ยของทั้ง2อาคารนะคะอยู่ที่ 92.5% นะคะแล้วก็มีค่าเช่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่669 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะคะมาดูในแง่ของสัดส่วนรายได้เนี่ย ของกองทรัสต์เนี่ย 76% เนี่ยจะมาจากอาคาร True Tower 1 แล้วก็อีกประมาณ 24% เนี่ยจะมาจากอาคาร True Tower 2 ค่ะ มาดูกราฟทางด้านซ้ายล่างนะคะจะเห็นว่าในไตรมาสนี้เนี่ยไม่ได้มี movement ของผู้เช่าที่หมดสัญญาเช่าหรือว่าผู้เช่าที่ย้ายออกไปใดๆทั้งสิ้นก็คือยังคงอัตราการเช่าเท่าเดิมอยู่นะคะแต่ในขณะที่ครึ่งปีหลังของปี 2025 เนี่ยก็จะมีผู้เช่าที่จะครบอายุสัญญาเนี่ยอยู่ประมาณ 20.5% แล้วก็ในปี 2026 อยู่ประมาณ 46% แล้วก็ 2027 ประมาณ 9% ตามลำดับ
นะครับก็ ต่อไปก็จะเป็น breakdown ตัว performance รายอาคารนะครับของกอง Trust B-WORK นะครับก็สำหรับ True Tower 1 นะครับณไตรมาสที่2เนี่ยเรามีอัตราการเช่านะครับอยู่ที่ร้อยละ 99.6 นะครับคงตัวจากไตรมาสก่อนหน้านะครับในแง่ของอัตราค่าเช่าก็เช่นเดียวกันนะครับคงตัวอยู่ใน 757 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับไม่ได้ปรับเพิ่ม Q on Q แต่เพิ่มขึ้นประมาณสักร้อยละ 3.25 เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับที่อยู่ที่ 733 บาทนะครับในแง่ของ movement นะครับอย่างที่คุณถาภาเวได้เรียนไปนะครับTrue Tower 1เนี่ยเราเริ่มต้นไตรมาสด้วยอัตราการเช่าที่ร้อยละ 99.6 นะครับแต่ว่า เราไม่มีผู้เช่าที่ครบกำหนดอายุสัญญาในระหว่างไตรมาสนะครับรวมถึงผู้เช่ารายใหม่เพราะฉะนั้นสิ้นไตรมาสนะครับเราก็จะปิดไตรมาสด้วยอัตราเท่าเดิมนะครับก็คือร้อยละ 99.6 นะครับในแง่ของพื้นที่เช่าที่จะครบกำหนดอายุสัญญานะครับกราฟ bar chart ขวาล่างนะครับจะเห็นได้ว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยเรามีพื้นที่เช่าที่จะครบกำหนดอายุสัญญาใน True Tower 1เนี่ยประมาณร้อยละ 27.8 นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นหมดสัญญาในวันเดียวกันนะครับคือวันที่ประมาณสัก31 ธันวาคมนะครับแล้วก็ปีถัดไปนะครับก็คือปี 2026 เนี่ยจะครบกำหนดอายุสัญญาค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ร้อยละ 68.2 นะครับแล้วก็มีอีกเล็กน้อยนะครับก็คือร้อยละ 0.7 แล้วก็ร้อยละ 2.9 นะครับในปี 2027 แล้วก็ 2028 ตามลำดับนะครับพื้นที่ว่างอยู่ที่ร้อยละ 0.4 นะครับ สำหรับ True Tower 2 นะครับก็อัตราการเช่าเนี่ยเราทำได้ปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับจากร้อยละเฉลี่ยร้อยละ 80.5 ในไตรมาสที่1เนี่ยเป็นร้อยละ 80.7 นะครับก็สาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่เอา โปรเจกต์ Renovation นะครับที่อาคาร 1 ชั้น G เนี่ยได้ complete ไปนะครับก็ทำให้เราได้อัตราการเช่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับในแง่ของอัตราค่าเช่าก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าจาก 486 มาเป็น 489 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับในส่วนของ movement ของอัตราการเช่านะครับก็คล้ายคลึงกันกับ True Tower 1 นะครับในไตรมาสนี้เรายังไม่ได้มี movement เท่าไหร่นะครับ True Tower 2 เนี่ยเราเริ่มอัตราการเช่าที่ร้อยละ 80.7 นะครับพื้นที่เช่าที่ครบกำหนดอายุสัญญาเช่าระหว่างไตรมาสเนี่ยไม่มีรวมถึงผู้เช่าใหม่นะครับทำให้เราสิ้นสุดไตรมาสของ True Tower 2 เนี่ยด้วยอัตราการเช่าที่ร้อยละ 80.7 นะครับในแง่ของพื้นที่เช่าที่จะครบกำหนดอายุสัญญาเช่ากราฟ bar chart ด้านขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่าครึ่งปีหลังเนี่ย จะมีพื้นที่เช่าที่จะครบกำหนดอายุสัญญาเช่านะครับอยู่ที่ร้อยละ 8.4 นะครับปี 2026 ร้อยละ 8.6 แล้วก็ปี 2027 เนี่ยอาจจะกระจุกตัวเยอะหน่อยเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเราหาผู้เช่าได้เยอะนะครับประมาณครึ่งตึกแล้วก็สัญญาทั้งหมดก็จะเป็นสัญญาระยะเวลาประมาณสัก3ปีนะครับบวกไปจาก24ก็จะเป็นหมด27นะครับร้อยละ 48.5 นอกจากนั้นเนี่ยเรามี สัญญาระยะยาวนะครับที่เราได้ทำเมื่อปีที่แล้วนะครับกับผู้เช่ารายใหญ่รายหนึ่งนะครับอีกร้อยละ 14.4 ก็จะครบกำหนดในปี 2030 นะครับทำให้ณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีพื้นที่ว่างนะครับอีกร้อยละประมาณสักร้อยละ 19นะครับร้อยละ 19.3 นะครับสำหรับ True Tower 2 ต่อไปเป็นตัวในแง่ของ Financial Statement นะครับขออนุญาตเริ่มด้วยP&L นะครับก็สำหรับรายได้ประจำไตรมาสที่ 2 ของกอง Trust B-WORK นะครับเรามีรายได้รวมอยู่ที่ 39.9 ล้านบาทนะครับลดลงประมาณสัก 6.7% year on year เพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ 1% Q on Q แน่นอนว่าสาเหตุหลักๆก็เกิดจากตัว ค่าเช่าแล้วก็ค่าบริการนะครับที่ปรับที่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าโดยสาเหตุหลักๆก็เกิดจากอาคาร True Tower 2 นะครับที่ ทำอัตราค่าเช่าแล้วก็อัตราการเช่าได้ต่ำลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า ในแง่ของรายจ่ายนะครับ กอง Trust B-WORK เนี่ยเรามีรายจ่ายรวมนะครับประจำไตรมาสที่ 2 อยู่ที่ 64.4 ล้านบาทลดลงประมาณสัก 8% year on year เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 2.6% Q on Q นะครับโดยเราสามารถ break down นะครับรายจ่ายรวม 64 ล้านบาทตรงนี้มาได้เป็นกราฟ waterfall ด้านล่างนะครับก็จะเห็นกราฟด้านล่างนะครับโดยค่าใช้จ่ายหลักๆก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกก็คือค่าใช้จ่ายก็คือต้นทุนในการดำเนินงานนะครับอยู่ที่ 35 ล้านบาทนะครับก็ลดลงประมาณสัก 1.4% year on year แล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 5% Q on Q นะครับโดยสาเหตุหลักๆก็เกิดจากที่ปรับลดลง year on year เนี่ยก็เกิดจาก FT rate นะครับที่ปรับตัวลดลงทำให้ utility cost ของกอง trust เนี่ยลดลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าส่วนที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับ Q on Q เนี่ยหลักๆก็เกิดจากค่าดูแลแล้วก็บำรุงรักษาทรัพย์สินนะครับที่ปรับเพิ่มขึ้นจากตัวไตรมาสที่ 1 อย่างที่คุณถาภาวิไลได้เรียนไปนะครับข้างต้น ต่อไปเป็น professional fee นะครับประจำไตรมาสที่2เนี่ย professional fee เราอยู่ที่ประมาณสัก 17.8 ล้านบาทตรงนี้ก็เราทำได้ดีนะครับลดลงประมาณสัก 14% year on year แล้วก็ flat นะครับ Q on Q โดยสาเหตุหลักๆที่ปรับตัวลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าก็เกิดจากตัว property management fee นะครับที่เราจ่ายให้กับผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าครับส่วนสุดท้ายนะครับรายจ่ายหลักๆที่สำคัญของเราก็คือตัว finance cost นะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับดอกเบี้ยโดยไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่ 10.7 ล้านบาทปรับตัวลดลงประมาณสัก 11% year on year แล้วก็ลดลง 2.7% Q on Q โดยสาเหตุหลักๆก็เกิดจากตัว repayment schedule ที่เราได้ทำการคืนเงินต้นเงินกู้ไปบางส่วนนะครับตลอดทางแล้วก็รวมถึงตัว interest rate trend ที่ปรับตัวลดลงนะครับเราก็เห็นเทรนด์ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับทำให้กอง Trust B-WORK เนี่ยเรามี net investment income ประจำไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 75.5 ล้านบาทลดลงประมาณสัก 6% year on year นะครับแล้วก็ flat Q on Q นะครับโดยไตรมาสที่2นะครับเรามีตัว net loss on investment ประมาณสัก 31 ล้านนะครับเนื่องจากว่าเรามีการ revaluation นะครับในอสังหาริมทรัพย์ของเราจากผู้ประเมินราคาอิสระทำให้ในไตรมาสนี้เรามี loss จาก revaluation ตรงนี้ประมาณสัก 29-30 ล้านนะครับทำให้เรามี total net loss on investment เนี่ยประมาณสัก 31.4 นะครับซึ่ง จำนวนตรงนี้ก็ดีขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะครับดีขึ้นประมาณสัก 91% year on year โดยสาเหตุหลักๆก็เกิดจากปีที่แล้วเนี่ยเรามีการ revaluation นะครับแต่ว่าปีที่แล้วเรามี net loss ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก 360 ล้านนะครับ สุทธิแล้วเนี่ยทำให้กอง trust นะครับเรามี net increase in net asset ประจำไตรมาสที่2นะครับอยู่ที่ 44.1 ล้านบาทนะครับดีขึ้น 115% year on year แล้วก็ปรับตัวลดลงมาสัก 40% Q on Q โดยสาเหตุหลักๆที่ปรับตัวลดลงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าเนื่องจากไตรมาสก่อนหน้าเราไม่ได้มี net loss จาก valuation นะครับซึ่งจริงๆแล้วอาจจะต้องเรียนว่าไอ้ตัว net loss จาก valuation ที่กล่าวไปเนี่ยเป็นเพียงรายการทางบัญชีนะครับไม่ได้มีผลต่อกระแสเงินสดของกอง trust แต่อย่างใดครับ ต่อไปในแง่ของ balance sheet นะครับก็ณสิ้นไตรมาสที่2เนี่ยกอง Trust B-WORK เรามีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ 4,335 ล้านบาทนะครับโดย portion หรือว่ารายการหลักๆก็ยังเป็นตัวมูลค่ายุติธรรมนะครับในเงินลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับณสิ้นไตรมาสเนี่ยอยู่ที่ 3,846 ล้านคิดเป็นสักประมาณ 88% ของทรัพย์สินรวมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นรายการใหญ่ๆก็คือรายการเงินสดแล้วก็เงินลงทุนในหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่ประมาณสัก402ล้านบาทคิดเป็นประมาณสัก 9% นะครับสองส่วนนี้รวมกันก็ประมาณสัก 97% ของทรัพย์สินรวมของกองทรัสต์แล้วนะครับ ในแง่ของหนี้สินนะครับณสิ้นไตรมาสที่2เนี่ยเรามีหนี้สินรวมอยู่ที่978ล้านบาทนะครับโดยรายการหลักๆก็จะเป็นตัวเงินต้นเงินกู้นะครับตรงนี้นะครับ remaining loan principal เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก742ล้านบาทนะครับส่วนตรงนี้ก็คิดเป็นประมาณสัก 76% ของหนี้สินรวมทั้งหมดแล้วก็รายการใหญ่ๆอีกรายการหนึ่งก็คือรายการเงินมัดจำที่เราได้รับจากผู้เช่าของเรานะครับอยู่ที่ประมาณสัก132ล้านคิดเป็นประมาณสัก 14% สองส่วนนี้รวมกันก็90กว่าเปอร์เซ็นต์และของหนี้สินรวมนะครับ สุทธิแล้วเนี่ยทำให้กอง trust นะครับเรามี net asset value นะครับหรือ NAV อยู่ที่ 3,357 ล้านบาทคิดเป็น 9.1026 บาทต่อหน่วยนะครับเรามี net profit margin ประจำไตรมาส2เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 54% นะครับเรามี interest bearing debt to total asset อยู่ที่ประมาณสัก 17% นะครับแล้วก็ สำหรับกราฟ bar chart ขวาล่างนี้ก็จะเป็นตัว repayment profile นะครับหรือว่า ตารางที่เราจะต้องคืนเงินต้นเงินกู้ในแต่ละปีนะครับโดยปี 2025 เนี่ยเราชำระไปแล้วครึ่งหนึ่งก็คือ 25.3 ล้านบาทในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็คือ31สิงหาเนี่ยเรามีดีลที่จะต้อง due date ที่ต้องชำระเพิ่มเติมอีก 25.3 นะครับแล้วก็ปี 26 แล้วก็ 27 เนี่ยอีกปีละ 50.6 โดยที่ปี 2028 จะเป็น bullet payment ก้อนใหญ่อยู่ที่ 616.4 ล้านนะครับ ก็สำหรับไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลแล้วก็ลดเงินลดทุนไปแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยเงินปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ 0.11961 บาทต่อหน่วยแล้วก็เงินลดทุนอยู่ที่ 0.0333 บาทต่อหน่วยนะครับรวมทั้ง2ส่วนเนี่ยก็สักประมาณสัก 0.15 ซึ่งก็จะค่อนข้างทรงตัวเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับโดยตัว Book Closing ก็จะเป็นวันที่ 28 สิงหาคมนะครับแล้วก็วันที่ขึ้น XD นะครับก็จะอยู่ที่ 26 สิงหาวัน Payment Date วันที่จ่ายจริงก็จะเป็นวันที่ 11 กันยายนนะครับ ก็สำหรับตัว Presentation ของกอง Trust B-WORK ประจำไตรมาสที่2นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หลังจากนี้อาจจะขออนุญาตเป็น Q&A นะครับ จริงๆแล้วนะครับขออนุญาตตอบคำถามแรกก่อนนะครับ คำถามที่1เนี่ยถามว่าปีหน้าเนี่ย ผู้เช่าในอาคาร True Tower 1เนี่ยจะครบกำหนด คิดเป็นจำนวนกี่รายแล้วก็ ส่วนใหญ่จะ ครบในไตรมาสไหนนะครับ จำนวนกี่รายเนี่ยผมอาจจะขออนุญาตไม่ตอบเนื่องจากว่าจำนวนรายอาจจะเยอะนะครับแต่ว่าเราสามารถพูดได้ว่า ผู้เช่าทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มTrue แล้วก็ CP นะครับซึ่ง ระยะเวลาหรือว่าที่จะครบกำหนดเนี่ยยังค่อนข้างกระจายตัวนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังจากที่ได้มีการเจรจาต่อรองกับผู้เช่าในเบื้องต้นเนี่ยเราคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเราน่าจะสามารถ secure สัญญาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นที่เช่าที่จะครบกำหนดในปีนี้ก็คือร้อยละ 27.8 นะครับรวมถึงปีหน้าอีกร้อยละ 68เนี่ยเราคิดว่าเราน่าจะ secure ได้ทั้งหมดนะครับโดยณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในระหว่างการต่อรองนะครับรวมถึงการจัดทำสัญญาฉบับใหม่นะครับโดยหากมีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตอัปเดตเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ นะครับก็ สำหรับคำถามที่2นะครับถามว่า ความคืบหน้าในการต่ออายุสัญญาของผู้เช่าที่จะหมดใน6 มัน 25ของทั้ง2ตึกเป็นอย่างไรก็เมื่อกี้สำหรับ True Tower 1เนี่ยได้เรียนแจ้งไปแล้วนะครับก็จริงๆแล้วสำหรับ True Tower 2เนี่ยเราก็คิดว่าคล้ายคลึงกันนะครับเราคาดว่าเราน่าจะ secure ผู้เช่าได้เกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในสำหรับ True Tower 2เนี่ยอาจจะขออนุญาตอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแต่เราคิดว่าร้อยละ 8% ตรงนี้เราน่าจะต่อสัญญาออกไปได้นะครับซึ่งเราเข้าใจว่าไอ้ร้อยละ 8% ตรงนี้ก็จะยังเป็นผู้เช่าในกลุ่ม True แล้วก็กลุ่ม CP นะครับ ก็สำหรับคำถาม ถัดไปนะครับถามว่าการขาดทุน การประเมินทรัพย์สินเกิดจากตึกใดนะครับรวมถึง assumption ใดของผู้ประเมินที่เปลี่ยนไปนะครับเช่น occupancy rate หรือ ARR นะครับ ก็ อาจจะเรียนอย่างนี้นะครับหลักๆที่ valuation loss หรือการ revaluation ที่เกิดขึ้นเนี่ย หลักๆจะเกิดจาก True Tower 2 ทั้งหมดนะครับจริงๆแล้ว True Tower 1เนี่ยเรามีเกณฑ์ด้วยนะครับ True Tower 2เนี่ย สิ่งที่ทำให้ขาดทุนเนี่ยก็เกิดจาก2ส่วนเลยครับที่ จากที่คำถามเนี่ยได้ยกตัวอย่างมา ก็คืออัตราค่าเช่าแล้วก็อัตราการเช่านะครับที่ผู้ประเมินราคาให้ assumption ปรับตัวลดลงนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เรามีการ publish valuation report ไว้ในเว็บไซต์ของทางกอง Trust นะครับหากนักลงทุนสนใจเข้าไปดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยสามารถเปิดดูได้นะครับ โดยจริงๆแล้วเราได้ elicit ข่าวดังกล่าวไว้ในตลาดแล้วก็มีลิงก์แนบให้นะครับนักลงทุนสามารถสแกนผ่าน QR code ดูได้เลยนะครับ ก็คำถามต่อไปนะครับก็ ถามว่าแนวโน้มการหาผู้เช่าในไตรมาสที่2ในไตรมาสที่3ของ True Tower 2เป็นอย่างไรนะครับก็อาจจะต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราคาดหวังนะว่าเราอาจจะเนื่องจาก Project Renovation อาคาร1ชั้น G เราเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วเมื่อต้นไตรมาส2ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเราจะสามารถ fill in ผู้เช่ารายใหม่ได้โดยเฉพาะใน True Tower 2นะครับก็จะเห็นได้ว่าอัตราการเช่าเราอยู่ที่80%นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยณปัจจุบันอาจจะต้องยอมรับตรงๆว่าณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้มี potential tenant ขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรารวมถึงผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์เองนะครับก็ได้มีการทำงานร่วมกันแล้วก็รวมถึงเอเจนซี่รายต่างๆนะครับเราจะได้มีการทำการตลาดอย่างเข้มข้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ นักลงทุนทราบเป็นระยะระยะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ได้มี potential tenant นะครับ สำหรับคำถามสุดท้ายนะครับถามว่าค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมแล้วก็บำรุงรักษาในครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรเมื่อเปรียบเทียบกับครึ่งปีแรกก็เราคิดว่าโดยผมอาจจะตอบอย่างนี้แล้วกันว่าโดยทั่วไปเนี่ยครึ่งปีหลังเนี่ย มักจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้วซึ่งเราคิดว่าปีนี้ก็จะคล้ายคลึงกันเนื่องจากว่าเวลาเราวางแผนทำ budget หรือวางแผนทำการซ่อมแซมหรือว่าบำรุงรักษา asset ของกอง Trust เนี่ย ครึ่งปีแรกเนี่ยส่วนมากอาจจะยังไม่ได้ implement ทั้งหมดนะครับรายการจัดซื้อจัดจ้างการต่อรองราคา ค่า CapEx หรือว่าค่าดูแลแล้วก็บำรุงรักษาทรัพย์สิน รายการใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากก็จะไป implement ในครึ่งปีหลังผมคิดว่าปีนี้ก็น่าจะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ในแง่ของรายได้ในแง่ของรายจ่ายเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรายังควบคุมได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าแต่เราคิดว่าครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีแนวโน้มที่รายจ่ายตรงนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะมีนัยสำคัญอะไรนะครับไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วกันครับ มีคำถาม เพิ่มเติมนะครับจาก ถามว่า ในการประเมิน มูลค่าทรัพย์สินรอบที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ประเมินราคาได้ factor in renovation project ของ Two Tower 2 ไปหรือยังนะครับ เราเข้าใจว่า เราเข้าใจว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้ประเมินราคาน่าจะ factor in เข้าไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าหาก นักลงทุนเนี่ยลองเข้าไปดูใน valuation report เนี่ยจะเห็นได้ว่าอัตราการเช่ารวมถึงอัตราค่าเช่าเนี่ยเขาก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อเปรียบเทียบกับ report ฉบับก่อนๆนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับผม เดี๋ยวเราอาจจะรออีกสัก10และ20ถึง20วินาทีนะครับ โอเคครับก็ หากไม่มีคำถามใดเพิ่มเติมนะครับก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับเราทั้งสองคน ในฐานะตัวแทนของผู้จัดการกองทรัสต์นะครับก็ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับที่สละเวลามาเข้าร่วมแล้วก็ให้ความสนใจในกิจกรรม Opportunity Day ของกองทรัสต์ B-WORK ในวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ